สวัสดีครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปเอเชีย a f c แชมเปียนส์ลีกอีลิตรุ่นกาล2025-26ยองห้าถึงสองหรอบลีกเฟสนัดที่5สายตะวันออกเมเบิลซิตี้ FC ชนะโจโฮดารูทซิม20เซียงไฮพอร์ตยเอฟซีโซ13กังวอนเอฟซีพายเอมาชิดาซีเวียหนึ่เฉิงตูหลงเฉิงเสมอซานเฟรเซฮิโรชิมะหน่งหนอูซานฮุนไดเอฟซีเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ด00เซียงไฮเซินหัวพายวิสเซอร์โกเบ02 สรุปตารางคะแนนรอบลีกเฟสนัดท,ที่5สายตะวันออกจากฝูงเป็นของวิสเซอร์โกเบมี12คะแนนที่2เป็นเมเบิลซิตี้เอฟซีมี9คะแนนที่3เป็นเอฟซีมาชิดาซีวีมี8คะแนนที่4เป็นเอฟซีโซนี8คะแนน a f c แชมเปียนส์ลีกอีลีรอบลีกเฟสนัดท,ที่6สายตะวันออกเย็นวันอังคารที่9ธันวาคม5้าโมงตรงเอฟซีมาชิดาซีวีพบอุซานฮุนไดเอฟซีวิสเซอร์โกเบพบเฉงิงตูหลงเฉิงทุ่ม15นาทีโจโวดารุทสินพบเซียงไฮพอด บุรีรัมยูไนเต็ดพบกังวลเอฟซีเย็นวันพุทธที่10ธันวาคม5ม้าโมงตรงเอฟซีโซพบเมเบิลซิตี้เอฟซีซานเฟรชเซฮิโรชิม่าพบเซียงไฮเซนหัวเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกอีลีกรอบลีกเฟนัดที่5สายตะวันตกฟุตบอลคลับนาซาไพ่ทรัคเตอร์ซารซีสปอร์ตคลับ01นย์เอาดูฮานเอสซีชนะเอาอิติฮัดคลับ42ชาบับเอาอาลีดูไบชนะเอาคาราฟาเอสซีสองศเอาอาลีซาอูดีไพ่าชาจ้าเอสซียูเออี01นย์เอาเวด้ายูเออีชนะเอาซัสเอสซีโดฮา31 เอาฮิลาน SFC ชนะเอาชชต้า SC40 AFC c แชมเปียน e a ล u กอีล t e รอบลีกเฟสนัดที่5สายตะวันตกจะฝูงเป็นของเอาฮิลาน SFC มี15คะแนนที่2เป็นอาวาดา UAE มี13คะแนนที่3เป็นครัคเตอร์สปอร์ตคลับมี11คะแนนที่4เป็นเอาอารีซาอูดีมี10คะแนน AFC แชมเปียน e a ล u กอีล t e ฤดูกาล2025 26รอบลีกเฟรดนัดที่6สายตะวันตกคืนวันจันทร์ที่22ธันวาคม5ทุ่มตรงทรัคเตอร์ซาซีสปอร์ตพบอัลดูฮานเอสซีชาจ้าเอสซียูเออีพบอัลฮิลานเอสเอฟซีคืนวันจันท, 22, ท,น 5, ทร,ร์ร Sport, บบราา e, ที่22ธันวาคมตี15นาทีอาชอชต้าเอสซีพบอาอาลีซาอุดีเอาคาราฟาเอสซีพบเอาเวดายูเออีคืนวันอังคารที่23ธันวาคม5ทุ่มตรงอาซัสเอสซีโดฮาพบชาบับอาอาลีดูไบ ตีหนึ่งสิบห้านาทีเออิติฮัดคลับพบฟุตบอลคลับนาซาดาวซันโว A.F.C. แชมเปียนส์ลีกอีลีรอบลีกเฟสนัดท,ที่ห้าอาดิลบาวีนาเอาดูฮานอ c ห้าประตูไคโอคาเยโดอัลเบดา U.A.E. สามประตูคาริมเบนเซมาเอาอิติฮัดคลับสามประตูโชเซลูเอาคาราฟาเอสามประตูเซอร์เกมิลินโควิชซาวิตอาฮิลานเ f c สามประตูริยาดมาเรสเอาอาลิซาอูดีสามประตูไทเซอิมิยาชิโรวิสเซอร์โกเบสามประตู ขอบพระคุณที่รับชมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อดินด้วยนะครับ